สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้านะสาวติ๊กเนาะ
จ้า เช้าวันจันทร์
เช้าวันจันทร์ พาสาวติ๊กมาเก็บมะขามพี่น้อง ไปหาไว้ทำรายได้เสริม เพราะว่าเราไว้ทำมะขามเปียกเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
ทำมะขามเปียก เอาไปปอกเปลือกแกะเม็ดออก ทำมะขามเปียก
จ้า ไปส่งน้องอันดากลับมาชวนบ่าวเคนมาเอามะขามเปียก
เพราะว่า
เอามะขามไปทำมะขามเปียกก่อน เดี๋ยวกลับไปตอนสายๆ จักหน่อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตำบักหุ่ง
เนาะ
ปิ้งหนูที่เราหามาเมื่อวานนี้จ้ะ
แต่ตอนนี้มาเก็บมะขามก่อน เพราะว่าสายกว่านี้มันจะแดดร้อนพี่น้อง
แม่น
ข้างบนมันสิฮ้อน ขึ้นไปเอาแล้ว เพราะว่าบ่าวเคนว่าหน้ามันน่าจะดำเต็มที่ สุกเต็มที่แล้วเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าวันนั้นมามันยังเป็นแบบ
บัว
บัวอยู่ครับ
หรือห่าม
นั่นแหละ ไป เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องขึ้นนำบ่าวเคนเด้อ สาวติ๊กบ่ขึ้น ย้านขาสั่น ต้นมะขามขึ้นง่ายๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันสิมีกิ่งมีง่าในทางขึ้นกะขึ้นง่ายๆ จ้ะ แต่สาวติ๊กบ่กล้าขึ้นนำบ่าวเคนว่า สาวติ๊กขึ้นไปเป็นตากล้องให้แน่ โอ้ย บ่เด้อ ย้านสะดอก บ่าวเคนให้พี่น้องขึ้นนำบ่าวเคนเด้อจ้า
นี่ครับพี่น้อง ป๊อด เบิ่งมะขาม สุกเต็มที่แล้วพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า โอ้ ย้อนแสง นี่เนาะ ทางหลังบ่าวเคนนี่ ป๊อด โอ้ ดกขนาด โอ้ เต็มเลย พี่ โพดโพ มะขาม อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ ดกมากครับต้นนี้ ฝักก็ยาวๆ พี่น้องแนะนำมามะขาม มะขามหมู ที่จำบ่ผิด นี่สุกเต็มที่แล้ว บีบแตกแล้วพี่น้อง เราก็สิเก็บฝักงามๆ ยาวๆ แบบนี้ นี่ครับ ใส่กระเป้ไปเลย บรรยากาศยามเช้า โธ่ เลือกเก็บบ่ถูกคือเก่า โอ้ เดี๋ยวหน้าง่าที่เพิ่นอยู่ไกลๆ บ่าวเคนค่อยสั่นให้สาวติ๊ก อยู่กรุงเทพนี่ ถ้าว่าแกะเอาเนื้อเพิ่นทำมะขามเปียกแหละ เม็ดเพิ่นเอาไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ทำถุงขายถุงละ 10 บาท คั่วเม็ดมะขาม เขาเอิ้นฟ้าลั่นเนาะ กินเวลาทำงานเข้ากะ บ่าวเคนตะกี้ทำไมอยู่ฮะ กินจนปวดแข้ว <laughs> กัดมะขามปั๊วปั๊วเอีย อยู่กรุงเทพผู้ใดอยากในมะขามเด้อ คอมเมนต์มาบอกบ่าวเคนเด้อ สั่งมาเด้อ เดี๋ยวสิส่งไปให้กินพี่น้อง เม็ดมะขามนี่ เดี๋ยวต้องรอบ่าวเคนแกะเสร็จก่อนเด้อครับเนาะ ฮอดพี่น้อง พี่น้อง งามงาม เตรียมกระเปะ เตรียมเชือกมาเอาไว้ห้อยลงพี่น้อง หาง่า ง่าที่มันไม่ย้อนแสงเท่าไหร่ก่อน พี่น้องจะบ่เห็น ติโต ธรรมชาติ สวนปาล์มภูเขา วิวสวยขนาดพี่น้อง รายได้เสริม เก็บเรื่อยๆ พี่น้อง โย่ ออนซอนฝัก ฝักยาวๆ แบบนี้แหละแกะมันดีพี่น้อง ถ้าเป็นฝักสั้นๆ แกะยาก แบบนี้เนี่ยสะใจ ที่ลองสั่นเบิ่ง ว่ามันสิหล่นหรือยัง พอได้ให้สาวติ๊กเก็บข้างล่างนำพี่น้อง ย่อ ดกขนาดเลยสาวติ๊ก บ่ขึ้นมาช่วยบ่าวเคนเก็บหน่อยบ่ <laughs> ดีเด้ เฮ้ย ผลึกผลึกหางดก หูด ลมมันเย็น เก็บไปหลายๆเลยเด้อ เก็บไปหลายๆเลยพี่น้อง ผู้ใดว่างมาช่วยบ่าวเคนแกะในมะขามหน่อยเด้อ เอาเทื่อละสอบ เพื่อทยอยแกะไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้เนาะ โอ้ย เต็มเลย เดี๋ยว เก็บบ่ถืกเลย พุ้นน่ะ ป๊อด สาวติ๊ก เป็นตัน เก็บอยู่นี่ฮะ มันหลายคัก โอ้ โอ้ ง่านี่ก็ได้ โพดโพ โอ้ เบิ่งมันหล่นพี่น้อง เต็มไปหมดเลย แห้งไปเลยเนาะ สาวติ๊กเนาะ แห้งอยู่บนต้นไปเลย มัน เขาเอิ้นหยังนี่สาวติ๊ก มันโตนๆเลย สุกเต็มที่เนาะ มีสั่นง่านี้แหละนี่ บอกง่านี้มันบ่ลง เดี๋ยวลองบ่าวเคนเก็บก่อนพี่น้อง มือเดียว เก็บบ่ถนัด มันซ่า อ๋อ โธ่ เต็มเลยพี่น้อง
ผู้บ่าวเคนพี่น้อง มะขามกระดกดก แต่ยังบ่ถึงกับหล่นง่ายเต็มที่จ้ะ บ่าวเคนสั่นเลย โอ้ย ลงมาแล้ว เคนฉีกง่าน้อยๆ เพิ่นโยนลงมา พอกระเป้บ่าวเคนเอาขึ้นนำบ่ได้แล้ว โยนลงมาเลย เดี๋ยวสาวติ๊กเก็บเอง โอ้ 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 ติดตากล้อง พี่น้อง นี่เด้ นี่ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเอาจ้ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนฉีก โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หลบเอาเด้อ หัวไผหัวมันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ มาแล้ว มาแล้ว ดึงฉีกออกมาเลยบ่าวเคน ถ้าบ่าวเคนเอากระเป้ขึ้นไปได้มือเดียว บ่ถนัดพร้อม มือใหม่ค่อยมาเอาอีก ดกคักพุ้น แต่ละปีนี้เน่าถิ่ม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนแหน่เด้อพี่น้องพุ้น หารายได้พิเศษเพื่อครอบครัว แม่นหยังก็ตามที่ได้หลายๆ บ่าวเคนสาวติ๊กก็เอาไปขายจ้า บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เวลาเอาไปขาย เพราะว่ามันบ่ได้หลายถึงกับแบบถ่ายให้พี่น้อง มันบอกแนวใดล่ะ คือไข่มดแดงก็ได้ เพิ่นสั่งด้ำเจ้าสองเจ้าแบบนี้ สาวติ๊กก็ส่งจ้ะ ส่งเคอรี่ บางปีสาวติ๊กก็สิไปย่างขายในตลาด เดี๋ยวสาวติ๊กยังถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไข่มดแดง อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวสาวติ๊กสิพาพี่น้องเก็บ ให้บ่าวเคนโยนลงมาเรื่อยๆ ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บนำสาวติ๊กเนาะจ้า มาพี่น้อง ระหว่างบ่าวเคนกำลังลงมา นี่สาวติ๊กสิพาพี่น้องเก็บบัดนี้ ที่บ่าวเคนสั่นแล้วก็โยนลงมาจ้ะ เราจะเก็บกองไว้ กระเป๋ากล้องบ่าวเคนสาวติ๊ก กระเป๋าทำงาน อุ้ย ตาออนซอนอีหลีเนาะผู้ เดี๋ยวขึ้นนำได้เด้ ต้องให้พ่อน้องเจ้านายมาซอยขึ้นแบบนี้มือใหม่ หารายได้แล้วก็เอามาปันกันพี่น้อง ปันกัน หาอยู่หากินก็ปันกันกิน พ่อเจ้านายแม่เจ้านาย หลานสาวติ๊กเด้อจ้ะ ลูกของเอื้อยสาวติ๊ก พี่ตุ่มมาจ้ะ ส่วนยอดขวัญที่พี่น้องถามว่าผู้ใด อันนั้นก็หลานจ้ะ ลูกพี่สาวอีกคนคือกัน ช่วงนี้หลานไปหาอยู่หากินนำ เพิ่นมักหาปลาพี่น้อง แต่ช่วงนี้ฝนบ่ตก ทางภาคใต้นี่มันก็เลยน้ำอยากแห้งๆ ก็เลยชวนลูกชวนหลานไปหาปลา หามาแล้วก็มาปันกันกิน พอบ่ได้ซื้อ เหลือก็ตากแดดไว้ เฮ็ดเมนูต่างๆ ได้ตั้งหลายเนาะจ้ะ ว้าช่อนี่นะ โอเค โยนลงมา <laughs> สุกทั้งช่อเลยนะ มันก็ฉีกมาเป็นกิ่งๆ เลย กิ่งน้อย มะขามนี่เพิ่นสิเหนียวเนาะ พี่น้องนะ ป๊าด ดกอีหลี เดี๋ยวค่อยมาแกะใส่กระสอบ ต้นนี้เสียบ่ เสียบ่ บ่เสีย บ่เสีย มันแล้ง ถ้ามันมีฝน ถ้ามันเป็นฝนมันจะขึ้นราเด้ ถ้ามันถืกฝน เราต้องเก็บช่วงหน้าแล้งจ้ะมะขามเนี่ย เพราะว่าภาคใต้เนี่ยเอาแน่บ่ได้กับอากาศ มื้อนี้บ่ตก มื้ออื่นบ่ตก <laughs> พี่ดี <laughs> อย่างโหดบ่เคน มา โอ้ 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 ได้ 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 ฮับได้แล้ว ไปดิ อยู่นี่ก็ฟาด เก็บใส่ข้างล่างพอดีเต็มเลย หาเก็บเอาในนี้ก็ ที่บ่าวเคน นี่ เต็มพอดี บ่าวเคนถือง่าโชว์พี่น้องดู ออนซอนสาวติ๊กค่ะ
โอ้ย ทั้งวันทั้งหลาย
บ่ มันน่ะมันดกอีหลีเว้ย
ดกอีหลีพี่น้อง
นะ ป๊าดโถ แต่ละง่าเนาะ
ดก
เด้ โอ้ ง่านี่บังสิเซลฟี่
ฮะ
ง่านี่บังหน้าบ่าวเคนสิเซลฟี่
น่า มีเซลฟี่คือบ่าวเคนอีก
<laughs> อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม แดดบ่าวเคนเอ้ย
หลายครับ
เอาใส่เลย เอาใส่เบิดหั้นเลย ตรงหั้นค่อยฉีกเอา
เออ ถ้าแกะหมดแล้วมาเอาใหม่
แกะเบิดแล้วค่อยมาเอาใหม่
หมดแล้วมาเอาใหม่
เอาได้เรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่นบ่หวงจ้ะ เพราะแต่ละปีหาต้นนี้สาวติ๊กเห็น มัน
เพิ่นปล่อยแห้ง
มันปล่อยแห้ง มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวสาวติ๊กเห็นอยู่
บ่คือบ้านเฮาเด้อ บ้านเฮาบ่ได้แล้ว
โอ้ย บ้านเฮาซื้อ เพิ่นหวง
เพิ่นเก็บขายเนาะ
เก็บขายจ้ะพี่น้อง แต่ละปีฮะ แบบนี้หล่นเต็มพื้น เก็บ บ้านเฮาเป็นราคา
โอ้ เต็ม
เต็มอีกแล้ว
แบบนี้
นี่ก็ เอาเมือใส่ตะกร้าเมือทั้งง่าเลยเนาะ
ตะกร้าเมือทั้งง่าเลย ดี ได้ พอได้ค่าขนมน้องอันดาพี่น้อง เนาะ ติ๊กเนาะ
แม่น
โอ้ มันง่ายนี่ บ่ได้ธรรมดา
ลึกคัก
หนึ่งกระเป้ลึก
<laughs> หนึ่งกระเป้กับอีกหนึ่งช่อ
<laughs>
ออนซอน หลายคักอีหลี หมากก็งามใหญ่อีก
งามครับ งาม มาทีนี้ก็พากันเมือ เดี๋ยวต้องไปนั่งแกะยามว่างๆ นะสาวติ๊กเนาะ
จ้า แกะแล้วก็เอาไปตากแดดจ้ะ
ตากแดดอีก
แกะเปลือกออกตากแดด เวลาเราแกะเม็ดเพื่อสิง่ายจ้ะ มันสิบ่เหนียวติดมือ
บ่าวเคนมักเสียงครับ คิดฮอดสมัยยังน้อย เขย่าอังกะลุงพี่น้อง ลงๆๆๆ เคยบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยแน่
แม่นหยังอังกะลุง
เอ้า ดนตรีดุริยางค์สมัยโรงเรียนเคารพธงชาติ
ป๊าด
ที่มันเป็นไม้เขย่า
เพิ่นฮู้จักอีก
โอ้ พี่น้อง บ่าวเคนในมือเขย่าเลยแหละ
ว่า เอาไว้ ไปจังหวะเนี้ย
บ่ เป็นแหละเนาะ เป็นดนตรีเลย เคารพธงชาติเลย
โอ้ จักแหละบ่าวเคนหัน เวลาสาวติ๊กฟังบ่าวเคนร้องเพลงบ่เคยถืกคีย์นำเขาจักเทื่อร้องเพลงค่ะ
โอ้ย มันเป็นเทรนด์
บ่
มันเป็นเทรนด์
อันหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง อย่าให้หล่น ไม่หน่วยเดียวก็อย่าให้หล่น
ยาว ยาว ยาว
เสียดาย ไป พาพี่น้องเมือบัดนี้
ครับผม
เมือเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ ในคลิปต่อไปจ้า
ครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กรุงศรีร้างพี่น้อง ไม่มีคนอยู่